แล้วเดี๋ยว test damage ให้ดูด้วยว่าแบบเออคุ้มราคาไหม สี่ซิโนไมเก้าสิบบาทของเรานะฮะ แล้วเราก็ใส่มัฟเข้าไปนะครับผม Attack เพิ่มขึ้นนะครับผมปึ๊บห้าหมื่นหนึ่ง ห้าหมื่นสองนะครับผม มัฟราคา เก้าสิบเก้า บาทของเรานะครับผมขึ้นมา ห้าพัน นะฮะโคตรโหดนะครับผม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะพาไปทำ quest อุปกรณ์สวมใส่สำหรับผู้เริ่มต้นนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีกิจ Landstone นะครับผมเมื่อคุณทำแล้วเนี่ยคุณจะได้อุปกรณ์สวมใส่มาหนึ่งชุดนะครับผมซึ่งเอามาฝากคลังได้แล้วก็ทีเด็ดของมันเลยนะครับผมก็คือส่วนมัฟนะครับมัฟที่มีคุณสมบัติในการเพิ่ม Attack แล้วก็ดูด เอช พี ได้นะครับผม อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยว่าของสวมใส่เนี่ยมีอะไรดีๆกันบ้างนะครับผมสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมเมื่อจบ quest นะครับผมอย่างแรกเลยก็คือหมวกนะครับผมหมวกคุณจะได้หมวกเขียว Time Keeper นี่มา Int บวกสอง Max เอช พี บวกห้าสิบ ตีบวกเจ็ดได้จะใช้ เอช พี ลดลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็คุณจะได้ตัว หินออฟหมวกมาด้วยอีกสามเม็ดนะครับผมแบบนี้นะครับสมมุติคุณตีหมวกบวกเจ็ดนะครับผมซึ่งไม่ต้องห่วงไอ้ของกิจอ่ะมันมี เอ็น พี ซี ให้ตีบวกเจ็ดได้เลยนะครับผมเนี่ยคุณสามารถใส่หินนี้เข้าไปสามเม็ดได้นะครับผมก็กลายเป็นลดการใช้ เอช พี ลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไอเทมฟื้นฟูเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ สามอันก็เก้าเปอร์นะครับผมแล้วก็ถ้าใส่ครบสามเม็ดก็คือใส่เนี่ยยัดเข้าหมวกเขียวๆอ่ะสามเม็ดนะครับผม คุณจะได้ลดไล่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ regen เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวหมวกบอกได้เลยว่าเฉยๆนะครับผม อีกอันนึงคือชุด ชุด Time Keeper นะครับผม All Status หนึ่ง Max เอช พี สามร้อย Max เอช พี หนึ่งร้อย นะครับ ตีบวกเจ็ดได้ Max เอช พี Max เอช พี เพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วก็คุณสามารถซื้อเม็ดออฟเพิ่มได้กับ เอ็น พี ซี Quest นะครับผม แต่ว่าเม็ดออฟเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมสำหรับตัวเสื้อนะ ตัวเสื้อเนี่ยเม็ดออฟมันคือ Defense ยี่สิบนะผมใส่สามอัน Defense หกสิบ นะครับผม ตีบวกเจ็ดปั๊บนะครับผมก็ลดโจมตีดินน้ำลมไฟนะครับผม เจ็ดสามเก้านะครับผมก็อย่างละเก้าเปอร์นะครับซึ่งดูความสามารถด้านล่างก็คือพวก Regen เอช พี ฟื้นฟู เอช พี มันเฉยๆไงนะครับผมก็ข้ามไปได้เลยนะฮะ อันที่ดีๆจริงๆเนี่ยมันมีอยู่สองชิ้นก็คือรองเท้ากับมัฟนะครับผม รองเท้าเนี่ยได้ฟรีสิบคิห้านะครับผม Regen เอช พี เอช พี ห้าเปอร์ถ้าตีบวกเจ็ด เอฟ ดี เพิ่มขึ้นอีกสิบเปอร์ซึ่งรองเท้าเนี่ยโอเคอยู่นะสำหรับใครที่ไม่ได้ใช้รองเท้าพวกรองเท้า temp แบบที่ผมใช้เนี่ย รองเท้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับผมแล้วก็สำหรับตัวเม็ดออฟของรองเท้านะครับเม็ดออฟรองเท้าเนี่ยจะได้ฮิตสามต่อหนึ่งเม็ดใส่สามเม็ดเนี่ยฮิตเก้าแบกน้ำหนักได้อีกสามร้อยนะครับผมตีบวกเจ็ด ตีใกล้ตีไกลแรงขึ้นอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยทุกท่าแรงขึ้นอีกสองเปอร์นะครับ ใส่ครบสามเม็ดวิ่งเร็ว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเมื่อตีบวกเจ็ดขึ้นไปเนี่ย เอฟ ซี ที ก็คือ Fix Cat Time ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสายอาชีพที่ไม่ต้องใช้ temp ทั้งหลาย temp AGI temp DEX อะไรพวกเนี้ยคุณสามารถใช้เท้า Time Keeper ที่เป็นของกิจได้เลยนะครับดีมากนะครับผม และก็ตัวโหดจริงๆของกิจกรรมนี้เลยนะครับผม มัฟครับผม ลด damage ไร้ธาตุลง สิบเปอร์เซ็นต์ บวกเจ็ด ลดอีกห้า ก็กลายเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดไล่สามเปอร์นะครับผม แล้วก็ตัวออฟนะครับผม ตัวออฟเนี่ย อันนี้ต้องซื้อเอานะ ตัวออฟเนี่ย Attack เจ็ด หน่วย M Attack เจ็ด หน่วยนะครับผม สามอัน Attack ยี่สิบเอ็ด นะครับผม โคตรโหดนะฮะ ตีบวกเจ็ด Attack อีกสองเปอร์ สามเม็ดก็ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เมื่อใส่ครบ สาม เม็ด ฆ่ามอนได้ เอส พี ขึ้นมา หนึ่ง หน่วยนะครับ แล้วก็เมื่อบวกเจ็ดนะครับผม จะได้อีกสองหน่วยนะครับผม รวมกันเนี่ย เมื่อคุณฆ่ามอนหนึ่งตัวใช่ไหมครับ คุณจะได้ เอส พี คืนมา สาม หน่วยนะครับผม ซึ่งเยอะนะ เพราะว่าถ้าคุณไปหาของที่มันเพิ่ม เอส พี สาม หน่วยเมื่อฆ่ามอนที่เป็นส่วนมัฟเนี่ย ก็ต้องใช้พวกหิน Landstone อ่ะ ซึ่งเม็ดหนึ่งอย่างน้อยๆ เอาทำเซตหนึ่งอ่ะ มันต้องมี สิบห้า ออนขึ้นไปอ่ะนะครับผม มัฟบวกเจ็ด กับเม็ดออฟสามเม็ดเนี่ย คุณจะลงทุนประมาณสักสามไอออนนะครับ ก็ตกประมาณ เก้าสิบ บาท เก้าสิบเก้า บาทอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ถ้ามาเจอกับตัวหมวกอีกนะ หมวกที่เด้ง เอส พี อีก สิบสอง หน่วยใช่ไหม สิบสอง บวกสาม ค่ามอนทีหนึ่งเนี่ย เอส พี คืนมา สิบห้า หน่วยเลยนะครับผม ดีมากๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูวิธีทำ quest ละกันนะครับผม ในการเริ่ม quest นะครับผมให้มาที่พอนเตล่านะครับ จากนั้นเนี่ยเดินลงมานะครับ จากน้ำพุนะครับผม ก็จะเจอ เอ็น พี ซี ชื่อว่า Landstone Specialist นะครับผม กดคุยกับเขานะฮะ อ่ะ คุยเสร็จปุ๊บเขาจะให้เราไปที่เมืองเวิร์ดนะครับผม คุณก็ warp ไปเมืองเวิร์นได้เลยนะฮะ อ่ะ เมืองเวิร์น เมืองเวิร์น อ่ะ อยู่นี่เมืองเวิร์นนะครับ มาถึงปุ๊บเนี่ยเดินออกขวามือมานะครับ คุยกับ Landstone Specialist นะครับผม เขาก็บอกว่าให้เราไปฆ่า Starpo หนึ่งร้อย ตัวนะครับผมก็คือตัวโปลิงหินนั่นเองนะครับ Starpo เนี่ยก็เดินลงมาหนึ่ง map เนี่ยเดี๋ยวคุณก็เจอ Starpo เลยนะครับ อ่าก็คือหลักๆ quest นี้มันเป็น quest ให้เรารู้จักกับระบบ relic นะครับผม ซึ่งมันเป็นระบบที่เอาไว้ทำออฟ อุปกรณ์ในเกมนะครับผมซึ่งอันเนี้ยของเมืองเวิร์เนี่ยเป็น relic หกจุดศูนย์ นะครับผมซึ่งมันจะมี relic ที่มันแพงๆหน่อยก็เช่นพวกแบบออเตตัสออฟแอทแทกอะไรพวกนี้นะครับผมอันนั้นน่ะแพงนะฮะเดี๋ยวเราเลือกเป็นตี Starpo ล้วนๆแล้วกันนะครับผม quest มันก็คือให้ตีมอน Starpo หนึ่งร้อยตัวนะครับผมแล้วก็กลับไปส่งแค่นั้นเองนะฮะอันนี้สี่และปล่อยมันยิงไปก่อนแล้วกันร้อยตัวนะครับผมแป๊บหนึ่งหลังจากเราฆ่า Starpo หนึ่งร้อยตัวแล้วนะครับก็กลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี Landstone Specialist ได้เลยนะฮะ ปุ๊บอ่าเขาบอกว่าไป step ถัดไปนะครับผม step ถัดไปเนี่ยมันจะให้เราไปตีที่ Nameless Island นะครับผมซึ่ง Nameless Island เนี่ยเป็น relic ของ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับผมข้างในนั้นเนี่ยเขาให้เราตีมอนชนิดละตัวนะครับก็คือ Hellhound ตัวหนึ่ง Zombie Slasher ตัวหนึ่ง Ragged Zombie ตัวหนึ่ง Banshee ทน Banshee ตัวหนึ่งนะครับแต่ว่าระวังด้วย Banshee เนี่ยมีโซแดง Dark Soul Strike ถ้าคุณไม่มีพวก เสื้อแม่มดหรือว่าเสื้อ Evil Druid เนี่ยก็อาจจะโดนโซแดงแล้วแบบเลือดลดเยอะอยู่นะครับผมอ่ะเขาบอกให้ไปกำจัดมอนนะครับผมแบบนี้นะครับผมวิธีการไปเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ได้ทำ quest เข้า Nameless มานะครับผมคุณสามารถให้ เอ็น พี ซี พาเข้าไปได้เลยนะครับผมก็คือเข้าฟรีนะครับผมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ว่าตรงนี้เขามี flash sale อยู่นะครับก็คือ เอ้ยนายอยากได้บัตรเข้า Nameless ไหมนะครับผมตอนนี้เป็น flash sale ลดราคาเหลือห้า Silver Wine นะครับผม ซึ่งปกติแล้วอ่ะวิธีการเข้า Name Raid ถ้าไม่ได้ทำ quest เองก็คือคุณซื้อบัตรแบบนี้นะครับผมนี่บัตรจะอยู่อันนี้ Name Raid เนี่ยราคาอันละ หนึ่งพัน มูลนะครับผมก็ประมาณสามร้อยแต่ว่าถ้าคุณซื้อ flash sale กับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมมันบอกว่าต้องการแค่ห้า Silver Wine นะครับผม อ่าห้า Silver Wine นี่ห้าเม็ด ปุ๊บ ห้าเม็ดนะครับผมจาก หนึ่งพัน มูลเมื่อกี้นะครับเหลือแค่สามร้อยเจ็ดสิบห้าเองถูกมากนะครับผม โคตร flash sale นะผมลดไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยถ้าคุณไม่ซื้อไม่เป็นไรนะแบบยังไม่เข้าตอนนี้หรือว่าคิดว่าของตอนนี้ไม่ไหวเนี่ยเดี๋ยวไปซื้อที่หลังได้แต่ว่าเอาจริงมันคุ้มมากนะแล้วก็อีกอย่างนึงมันสามารถเก็บได้นะครับผมนี่เลยซื้อปุ๊บอ่าเดี๋ยวซื้อให้ดูนะครับผมกดปุ๊บเห็นไหมได้ Life Potion มันหนึ่งกล่องด้วยนะครับผม นี่ได้ยามาเพิ่มด้วยได้ ตัว part อันนี้มาเพิ่มด้วยซึ่ง part อันนี้เนี่ยถ้าคุณยังไม่ใช้ตอนนี้คุณสามารถเก็บเข้าคลังไปก่อนได้นะ แบบว่าเฮ้ยรู้สึกว่าตัวนี้มันยังไม่ไหวอะนะครับผม เอาไว้อนาคตเผื่อมีตัวที่ไหวแล้วเนี่ยคุณค่อยมาแกะใช้ก็ได้นะครับแบบนี้นะฮะ อ่าของเขาดีครับผม flash sale เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใครจะซื้อก็อย่าลืมลิงก์เทปทูกันเวนะครับเติมมูลได้นะครับเดี๋ยวไปแบบธรรมดาให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมอ๋อมันซื้อได้ครั้งเดียวนะครับจะซื้อเก็บก็ไม่ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวไปแบบธรรมดาเนี่ยถ้าคุณไม่ได้ทำ quest อะไรเลยนะคุณกดให้ข้อแรกก็ได้ให้มันพาเข้าไปนะครับผมแต่ว่าการให้ เอ็น พี ซี พาเข้าไปเนี่ยเมื่อคุณจบ quest แล้วเนี่ย เอ็น พี ซี จะไม่พาเข้าไปอีกแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็อารมณ์แบบว่าเข้าได้ครั้งเดียวนะฮะโอเคเมื่อเข้ามาเนี่ยก็ฆ่ามอนตามที่มันบอกเลยนะครับผมก็จะมี Zombie Slosher ก็คือไอตัวซอมบี้ถือเคียวอ่ะนะครับแล้วก็ Hellpoodle ก็คือตัวหมานะครับผม Banshee ก็ตัวผีผู้หญิงตัวนี้นะครับอันนี้คือ Banshee นะฮะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวหาตัวปลากระดูกอีกตัวนึงอันนี้คือ Zombie Slosher นะครับถือเคียวอ่าชั้นหนึ่งจะมีน้อยหน่อยแต่ว่าถ้าเอาเยอะๆคือชั้นสองและเกตซอมบี้จะค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าที่นี่เนี่ยมันเอาไว้หา relic ของ เจ็ดจุดศูนย์ นะครับ relic สีดำๆนะครับผม relic เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยก็จะมีหินดีๆเช่นพวกน่าจะเป็นหินเพิ่มฟรีเพิ่ม def อะไรพวกนี้นะครับผมเพิ่มฟรีเพิ่ม def เพิ่ม M def นะฮะแล้วก็หิน หินเพิ่มฮิตมั้งน่าจะใช่นะ เจ็ดจุดศูนย์ เนี่ยน่าจะเป็นหินเพิ่มฮิตด้วยนะครับ อ่ะโอเคครบแล้วนะครับผมและเกตซอมบี้เรา อ่าครบเสร็จปั๊บนะครับผมคุณก็กลับไปเมืองเวิร์นได้เลยนะครับคือไม่ต้องห่วงอาทิตย์หนึ่งอ่ะคุณได้ล่าทุกหินแน่นอนนะครับผมเพราะมันเป็นวิธีหาตังค์แบบหนึ่งของ อาร์ โอ แอล นะครับผมก็คือล่าหิน หกจุดศูนย์ ที่เมืองเวิร์นนะครับผมเอามาแลกหินที่ตัวนี้นะเอาหินมาแลกที่ตัวนี้นี่ นี่เลยหินหน้าตาจะแบบนี้นะครับ drop ยากอยู่ drop ยากอยู่ ถ้าอยาก drop ง่ายๆคุณต้องเข้าไปล่าในดันทอนะครับอันนั้นอาจจะ drop ง่ายแต่มอนโคตรเถื่อนนะครับถ้าตีแบบลิงหินลิงไฟเนี่ยก็ drop แหละแต่ drop น้อยนะครับผมสัปดาห์หนึ่งคุณจะแลกได้ห้ากล่องนะครับ เปิดเข้ามาเนี่ยก็จะสุ่มว่าเป็นกล่อง อาร์ เอส อาร์ หรือ เอส เอส อาร์ นะครับผมและเมื่อแกะกล่องอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นแยกตามประเภทหินว่าแบบเอ้ยคุณได้หินอะไรได้หินเพิ่ม all status เป็น all status แบบไหนแบบตีใกล้ตีไกลหรือเป็นแบบเวทนะครับผมซึ่งแต่ละอันเนี่ยก็จะราคาถูกแพงไม่เหมือนกันนะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีหาเงินอีกอันหนึ่งของ อาร์ โอ แอล นะครับหาหิน Landstone ขายนะครับผมอ่ะกลับมาส่ง quest ก่อน ส่งปุ๊บอ่ะเสร็จแล้วพอเสร็จเนี่ยเขาจะให้ไปไลเฮาเซนนะครับผมอ๋อรู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าถ้า quest มันเสร็จแล้วอ่ะแบบเสร็จทุกอย่างจนได้ของสวมใส่แล้วอ่ะมันจะไม่ขายบัตรลดราคาให้มั้ง ดังนั้นเนี่ยจะซื้อก็คือซื้อตอนช่วงนี้แหละนะครับผมช่วงที่ quest มันยังเสร็จไม่หมดอ่ะนะครับ อ่ะเราไปไลเฮาเซนกันก่อนสำหรับไลเฮาเซนนะครับผมก็ยังเป็นหิน เจ็ดจุดศูนย์ อยู่นะครับผม เอ็น พี ซี แลกหิน เจ็ดจุดศูนย์ อยู่นี่ นี่เลยนะครับผมผมแลกไปแล้วของอาทิตย์นี้นะผมหน้าตาจะเป็นเม็ดสีดำๆแบบนี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นพวกเพิ่มฮิตเพิ่มฟรีเพิ่มตีฮิตโคลนอะไรพวกนี้นะครับผมสำหรับ quest ต่อไปของเรานะครับผม เอ็น พี ซี เนี่ยอยู่ทางด้านขวามือนะครับเดินออกขวามาได้เลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บอกเลยว่า พกโทเค็นมาด้วยนะครับผม พอ quest ถัดไปเนี่ยเขาจะให้เราขึ้นไปที่ Biolab นะครับผม Biolab สอง นี่ เอ็น พี ซี อยู่นี่ Landstone Specialist นะครับผม อ่าอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็จะเป็นขายบัตรผ่าน quest ของ Biolab นะครับก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับผม อันนี้ <laughs> เขาให้บัตรผ่าน quest มาพร้อมโทเค็นเลยนะครับเหมือนรู้นะฮะ อ่าแต่ Biolab นี่ผมรู้สึกว่า quest มันไม่ยากนะครับผมทำเองได้แต่ว่า Nameless นี่ quest โคตรยาวซื้อได้ซื้อนะครับผมเพราะ quest ยาวจริง คุณต้องไปทำลาเชลก่อนแล้วถึงจะมา Nameless ได้นะครับแต่ว่า Biolab เนี่ยมันสตาร์ทที่ quest ของ Biolab เลยมันไม่ยากมากนะครับสามารถดูวิธีทำ quest ได้ที่ช่องกันเวเช่นกันนะครับ quest Biolab นะครับผมไม่ยากนะครับวิ่งไปให้ถึงทางขึ้นชั้นสามนะครับผมมันจะมี คล้ายๆกับเสาแสงให้เรากดคุยนะครับผม แต่ว่ามอนมันเถื่อนนะครับผมตัวตึงเหลือเกินมอน Biolab นะฮะเสาอยู่ตรงนี้นะครับผมคุณกดเลยก็ได้นะครับผมกดคุยเลยนะฮะจริงๆไม่ต้องขึ้นชั้นสามนะแค่แค่กดคุยรู้สึกเขาบอกว่ากดคุยก็ได้เลยนะครับผมอ่ะลองกดคุยดูแล้วก็ กลับเลยนะฮะ เนี่ยกดคุยมันไม่มี dialog ขึ้นนะกลับมาคุยกับ Landstone Specialist นะครับผมไม่น่าเชื่อเจ้ารอดมาได้ยังไงนะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะให้เรากลับไปที่พอนเทล่านะครับเมื่อมาถึงพอนเทล่านะครับผมก็คุยกับเขานะครับผมเออเนี่ยเขาก็จะให้ของมานะครับผมกล่อง Timekeeper ก็คือของสวมใส่นะครับผมแกะออกมาเลยนะครับก็จะมีรองเท้ามัฟหมวกเสื้อนะครับแล้วก็หิน Landstone สิบสอง อันนะครับผม Land Crystal Land Crystal ซึ่งเวลาเราจะ op อุปกรณ์พวก Landstone หิน Landstone เนี่ยหน้าตาประมาณนี้อันนี้เป็นหิน แปดจุดศูนย์ นะเวลาเราจะ op เนี่ยเราต้องมีหิน Land Crystal ด้วยซึ่งหิน Land Crystal เนี่ยได้จากการขุดแร่นะครับผมใน Yggdrasil Rift นะครับผมก็ไปศึกษาเรื่องขุดแร่อีกทีนึงแต่ว่าไม่ยากแค่ซื้อจอบมาก็ขุดได้แล้วนะครับและเขาก็จะให้กล่อง Specialist มาอีกหนึ่งอันนะครับผมซึ่งกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องของหิน Headgear นะครับผมก็คือหินส่วนหัวนั่นเองนะฮะ แต่อย่างที่บอกไปว่าอุปกรณ์ที่ดีที่สุดในกิจกรรมนี้มีสองอันนั่นก็คือรองเท้ากับมัฟนะครับผมซึ่งรองเท้าเนี่ยส่วนใหญ่ผมใส่ Temp Dex ไงผมก็เลยว่าจะไม่ทำนะครับผมเดี๋ยวไปทำตัวมัฟแทนนะครับเพราะว่ามัฟเนี่ยได้ attack ด้วยได้ค่ามอนได้ เอช พี คืนมาด้วยนะฮะ วิธีการทำนะครับผมตรงนี้เนี่ยคุณจะเริ่มเสียตังค์แล้วนะฮะมัฟอะฟรีนะครับแต่หิน op กับการตีบวกอะไม่ฟรีนะครับผมในการตีบวกนะครับผมคุณสามารถใส่ปุ๊บแล้วไปคุย เอ็น พี ซี ได้เลยนะครับผมนี่ เอ็น พี ซี ตัวหุ่นยนต์นะครับผมเรียกว่าตีบวกอุปกรณ์ Timekeeper อ่าแล้วเราจะตีอะไรตีมัฟใช่ไหมครับผมมันบอกว่าใช้หนึ่ง Silver Wine จะเคาะบวกเจ็ดให้ทันทีนะครับเราก็ซื้อมาหนึ่ง Silver Wine นะครับ แบบนี้นะฮะ กดฟึบ อ่ะหนึ่ง Silver Wine อ่ะกดตีมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บลบ มั่นใจโอเคเขาก็จะเคาะทีเดียวบวกเจ็ดให้เลยอันนี้ใช้ได้สำหรับตัวชุดนี้เท่านั้นนะแล้วอย่างหนึ่งก็คือเราจะเสริมออฟหินใช่ไหมครับผมแต่ก่อนอื่นคุณต้องซื้อหินก่อนหินเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ พี ซี Landstone Specialist เลยนะครับผม อ่าซื้อดีๆนะมันหน้าตาเหมือนกันหมดนะผมเราต้องซื้อ garment อันนี้นะครับผมใช้สาม Silver Wine อ่ะเดี๋ยวซื้อก่อน Silver Wine แล้วเดี๋ยว test damage ให้ดูด้วยว่าแบบเออคุ้มราคาไหม สี่ Silver Wine เก้าสิบบาทของเรานะฮะ อ่ะซื้อก่อนฟึบ โอเค garment เนาะซื้อผิดชีวิตเปลี่ยนนะ จริงๆรองเท้าก็ดีนะแต่ว่าของผมมันใส่ Temp Dex อยู่ไงนะครับ ไม่อยากเปลี่ยนแกะออกมาปุ๊บ คุณจะได้หินสีเขียวๆสามอันแบบนี้นะครับผมก็หนึ่งเม็ด Attack เจ็ดหน่วย สามเม็ดก็ยี่สิบเอ็ดอ่ะนะฮะ จากนั้นเนี่ยในการออฟนะครับผม คุณต้องใช้ Vibranium สิบอันนะครับก็คือหินม่วงๆแบบนี้นะครับผมเงินอีก หนึ่งหมื่น เซนนี่ Specialist Crystal Specialist Stone ก็คือหินเขียวๆหนึ่งเม็ดนะครับผมแล้วก็ Land Crystal หนึ่งเม็ดก็คือหินสีส้มๆแบบนี้นะครับ โอกาสสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะเราก็เสริมเลยนะครับผม เลือกเป็นลบไปนะครับผมฟึบ มั่นใจโอเคมันก็จะทำทีละช่องนะครับผมทำทีละช่อง Specialist มั่นใจโอเคครบนะครับผม นี่เห็นไหมง่ายไหมนะครับสี่ Silver Wine นะครับผมเดี๋ยวให้ดู damage นะครับผมว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผมกับการเสริม option ของเรานะครับ Attack เนี่ยได้ถึง ยี่สิบเอ็ด หน่วยบวก หกเปอร์เซ็นต์ นะไอตัวค่ามอนได้ พี ขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าดีมากๆนะครับผมสำหรับสายงบน้อยนะครับผมอย่างไนท์เป็น ไอ ดี รองผมเนี่ยได้อันนี้ไปนี่สบายเลย มีหมวกเค้กให้มีอันนี้ให้เนี่ยค่ามอนทีนึงได้ พี ขึ้นมาสิบห้าหน่วยเนี่ยสบายๆนะครับผมเหลือๆคือผมไม่มีมัฟแรงๆไงปกติผมใส่มัฟ Battle Pass <laughs> มีแต่เพิ่มฟรีเพิ่ม อี พี นะฮะเด้ง เอช พี นะครับผมไม่มี damage นะครับผมก็เลยได้แค่แบบ test กับแบบใส่ก็ไม่ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับผมอ่ะกด buff ปุ๊บโอเคอันนี้แบบไม่ใส่ก่อนนะ damage focus อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผม สี่หมื่นเจ็ดพัน นะฮะ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับผมแบบนี้นะฮะ โอเคอ่ะแล้วเราก็ใส่มัฟเข้าไปนะครับผม Attack เพิ่มขึ้นนะครับผมปึ๊บ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ห้าหมื่นสองพัน นะครับผม เฮ้ยเป็นไง มัฟราคาเก้าสิบเก้าบาทของเรานะครับผม damage เพิ่มขึ้นจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน ขึ้นเป็น ห้าหมื่นสองพัน นะครับผมขึ้นมา ห้าพัน นะฮะโคตรโหดนะครับผมคุ้มค่าไหมเก้าสิบเก้าบาทเรื่องเงียบนะครับผมฝากด้วยนะครับผมเติมมูลผ่านลิงก์เทพถูนะครับคือมันแรงมากเลยนะ Attack ยี่สิบเอ็ด หน่วยเนี่ยนะครับผมยี่สิบเอ็ด หน่วยไม่พอคุณมีบวกอีก หกเปอร์เซ็นต์ อีกนะครับผมที่บวกเจ็ดนะครับผมก็ถือว่าเป็นมัฟที่ค่อนข้างแรงมากนะครับผมยิ่งใครที่แบบตีแรงๆอยู่แล้วนี่คุณยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะฮะซึ่งเอาตรงๆมันเหมาะกับสายกายภาพมากกว่านะครับผมจริงๆเวทเวทมันก็ได้นะไม่ได้แย่เพราะว่าได้ M Attack ยี่สิบเอ็ด หน่วยกับ M Attack หกเปอร์ใช่ไหมมันจะไม่ได้ฝั่งข้ามมอร์ได้ เอ พี ไงสำหรับฝั่งเวทนะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าดีเพราะว่ามัฟนี้ฝากคลังได้นะครับผม มันเรียกได้ว่ากลายเป็นของสามัญประจำแบบการปั้นตัวไปเลยอะสำหรับใครที่แบบต้องปั้นตัวเยอะๆอะก็แนะนำว่ามัฟนี้นะครับผมของมันต้องมีนะครับผม แรงกว่านี้คุณต้องเป็นพวกแบบ มัฟเป็น off attack อะไรพวกนี้ หิน land attack อะไรเงี้ยซึ่งหิน land attack ก็ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับผม อย่างต่ำๆอ่ะก็ต้องมียี่สิบออนอ่ะถ้าทำมัฟ attack อันนึงอ่ะนะครับผมอ่ะโอเคครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่าเป็นกิจกรรมดีๆนะครับผม quest นี้เนี่ยอยู่ได้ถึงสิบสามเมษายนนะครับผมก็โอ้ยมีเวลาอีกหลายวันอ่ะอย่าลืมมาทำแล้วกันนะครับผมของก็ดีจริงๆนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้า feed YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผมยี่สิบบาทห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ